เอ็น เอฟ ที โทเค็นในคริปโตเคอเรนซี สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้ ผมจะบอกคุณเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที คริปโตเคอเรนซีมันคืออะไร และคุณจะทำเงินได้อย่างไรเนื่องจากมีการเติบโตของ ไอ ซี โอ ในปี สองพันสิบเจ็ด DeFi ในปี สองพันยี่สิบ ดังนั้นตอนนี้ความนิยมสูงสุดของ เอ็น เอฟ ที กำลังเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างเรียงตามลำดับด้านล่าง เอ็น เอฟ ที คริปโตเคอเรนซีคืออะไร เอ็น เอฟ ที Tokens in cryptocurrency เหรียญ เอ็น เอฟ ที เป็นหนึ่งในประเภทของเงินดิจิทัล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยใช้ Non-Fungible Token เอ็น เอฟ ที เป็นเหรียญที่ไม่ซ้ำใครหรือไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งแต่ละเหรียญไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นได้ยิ่งไปกว่านั้นสกุลเงินดิจิทัลดังกล่าว ไม่สามารถปลอมแปลงคัดลอกหรือแบ่งออกได้ คุณสมบัติเหล่านี้ของโทเค็น เอ็น เอฟ ที ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างเนื้อหาที่ไม่ซ้ำใคร และยืนยันลิขสิทธิ์โอน และขายต่อสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพลงและดนตรีงานศิลปะ ภาพวาดและภาพวาด ภาพยนตร์เกมคอมพิวเตอร์สิ่งของในวิดีโอเกม และในบางกรณีแม้แต่รถยนต์บ้าน และอพาร์ตเมนต์ อนาคตสำหรับเหรียญ เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที มีแนวโน้มที่ดีสำหรับอนาคตดังนั้นยอดขายและรายได้จากเหรียญดิจิทัลที่ไม่ซ้ำใครจึงเพิ่มขึ้น สาม เท่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแน่นอนว่าการพัฒนาและปรับปรุงของพวกเขาจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่หลายๆ บริษัทก็กำลังลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลประเภทนี้อยู่แล้วการทำงานกับ เอ็น เอฟ ที นั้นเร็วกว่าและถูกกว่าของจริง บริการสตรีมภาพยนตร์จะช่วยให้ได้รับสิทธิ์ในการฉายภาพยนตร์ใหม่ได้ง่ายขึ้น และร้านค้าออนไลน์ของ Google หรือ Apple จะสามารถให้บริการเพลงที่มีลิขสิทธิ์แก่ลูกค้าได้เร็วขึ้นภาพวาดทางกายภาพบางส่วนได้เริ่มถูกแปลงเป็นดิจิทัลแล้วตัวอย่างเช่น Morons White ซึ่งหลังจากขายได้เกือบ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐถูกโอนไปยัง เอ็น เอฟ ที และถูกเผาทันทีเหลือเพียงต้นฉบับดิจิทัล วิธีสร้างรายได้บน เอ็น เอฟ ที และแน่นอนคุณควรกังวลกับคำถามที่ว่าจะสร้างรายได้จากโทเค็น เอ็น เอฟ ที ได้อย่างไร มีหลายทางเลือกที่นี่ตัวเลือกแรก คุณซื้อเหรียญ เอ็น เอฟ ที ที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรือวัตถุจากเกมคอมพิวเตอร์บนแพลตฟอร์ม OpenSea หรือ Rarible หลังจากนั้นไม่นานให้ขายโทเค็นนี้ในราคาที่สูงขึ้น นี่คือการซื้อขายและการเก็งกำไรทั่วไป แต่มีความเสี่ยงที่คุณจะซื้อเงินดิจิทัลที่ไม่มีใครต้องการหรือไม่มีใครต้องการซื้อในราคาของคุณตัวเลือกที่สองคุณสร้างเนื้อหาที่ไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเพลงเกมคอมพิวเตอร์ หรือทำให้โบราณวัตถุที่มีเอกลักษณ์เป็นดิจิทัลแล้วทำลายทิ้ง ตัวเลือกที่ สาม คือคุณในฐานะตัวแทนค้นหาโทเค็น NFT ที่น่าสนใจจากนั้นค้นหาผู้ซื้อที่คุณบอกผู้มีโอกาสเป็นลูกค้า และข้อดีของสกุลเงินดิจิทัลนี้ และคุณเพิ่งหักค่าคอมมิชชั่นจากการทำธุรกรรม ตัวเลือกที่ สี่ คือการเล่นเกม NFT ตัวอย่างเช่น CryptoKitties ซึ่งสามารถสร้างและอัปเกรดตัวละครคอมพิวเตอร์ของคุณสำหรับการขายในภายหลัง วิดีโอโทเค็น NFT เสร็จแล้วนะครับ ผมบอกคุณแล้วว่า NFT คืออะไรควรใช้เหรียญเหล่านี้อย่างไร และจะทำเงินได้อย่างไรแม้ว่า NFT จะเป็นศิลปะ และวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่ก็ยังมีความเสี่ยงและข้อผิดพลาดดังนั้น เมื่อทำการซื้อขาย NFT จึงควรสังเกตการบริหารความเสี่ยงด้วยจนถึงวิดีโอถัดไปใน BotCryptoTrade com.